อินเวอร์
จตุรัสดรีมเวิลด์
จัตุรัสดรีมเวิลด์
เดี๋ยวนี้เราไม่ต้องมาบอกกันนะอุ้ยมีเก้าวิไม่พูดแล้วเพราะไม่มีใครเอาเออเฮ้ยมันจะตีมันจะตีแบบเล่นตีนอนเหรอ
โอ้
ยังอีก ยังไม่หยุดปั่นเครื่องตรงนั้นอีก
<giggles>
<chuckles>
หมายถึงเครื่องอนุสาวรีย์ยังไม่หยุดปั่นอีก
<laughs> โอเคโอเค
เออ
ไปแล้วไปแล้ว
อันนี้เอาเวลาไปปั่นเครื่องอื่น
นี่เครื่องนี้ก็ได้
โอ้ยไม่ทันน่ะทันไหม
ไม่ทัน
โอ้โห
โอ้ยเฮียเห็นไหมมาแล้วเก้าเอาซาดาโกะมาเฮีย
แสดงว่า
เฮียมาก
ตัวเดิม
เฮียมาก
ไอ้ยี่ที่โคตรร้ายเลยมัน
เฮียมาก
โอ้โฮ
เฮียซาดาโกะมาแล้วปั่นแบบเล็กจัดๆอ่ะ
ผมลากออกไป ผมลากออกไป
ซ้ำเลย
มันตามผม มันเอาผม มันซ้ำผม
ไอ้เหี้ย
ผมลากออกไป ผมลากออกไป
เต้เต้เอาเครื่องเดิมอยู่ปะน่ะ
ผมลากออกไปผมลากออก
ไอ้สัตว์สองเครื่องเลย
ผมลากออกไปครับ ผมลากออกไป ปั่นได้ ปั่นได้ชิลๆ
เฮียมาก
สบาย ๆ
โอเคโอเค
เพลิน ๆ
เดี๋ยวเราไปเครื่องกับหนูต่อแล้วพี่
เพลิน ๆเพลิ
ใช่ เครื่องกลางนี่ไง เนี่ยเครื่องนี้
น ๆ
เครื่องกลาง
ผมไปเครื่องกับหนูผมไปไป
โอ้มันเล่น
ปั่นได้สบาย
เครื่องกับหนูให้
ซ้ำอ่ะ
ปั่นได้สบายครับ ปั่นได้สบายปั่นได้ยาว
ได้เลยครับ
ๆ ปั่นได้ ยี่สิบแปด เครื่องครับ ปั่นได้ ยี่สิบแปด เครื่อง ยี่สิบแปด
ไปสวยเลย
เครื่องเลยครับ
ก็เลยครับ
บ้านเล็กไว้ไม่ได้ใช้
จริงครับ จริงครับ
ไม่เก็บแล้วครับ
จริงครับน้า
ไม่เก็บแล้วครับแต้มถ้าเล่นอย่างนี้ก็ไม่ได้เก็บแล้วครับปั่นไฟรัวๆครับ
พับจริงครับ กูพับจริงครับ มึงซ้ำกูพับหมดครับ ถ้าอย่างงั้น
นะครับ
ไปได้ๆ
มึงซ้ำกูก็พับหมดครับ
ไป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 
พาไปเลย
ไปเลยผ่านไปเลยไอ้ที่แล้วมันได้ผมหนึ่งแผลฟรี
มันมานะ
เฮ้ย มันตามอยู่
มันเอาจริง
ตามอยู่
เอา
ครับมันเอาจริงครับ
มันตามอยู่
ถ้ามึงซ้ำกูพับหมดครับ
มันจะมีซาดาโกะเราปล่อยคนเดียวทำไหมหรือว่ายังไงดี
ได้แล้วเราก็ไปเครื่องอื่นเลย
ให้ใครดีล่ะ
พี่ปุ่ม
ยังไงดีเฮ้ยพี่จะคุณปุ้มเหรอ
อ่ะพี่ปุ่มพี่ปุ่มไปไปไป
อ้าว
อ้าว
เฮ้ย
อ้าว
เฮ้ยมันมีอะไรอ่ะ
มันมีสวิตช์
ซาดาโกะ มันติดซาดาโกะไม่ไม่ไม่
มันมีไอ้นี่ส มันมี
ไม่เมื่อกี้คือ
Heartlocker มันมี
ไม่ไม่ไม่เมื่อกี้
ใช่มันมี
Dead Hard
อะไรอ่ะ
เมื่อกี้มันคือซาดาโกะพี่เมื่อกี้มันคือซาดาโกะ
Heartlocker <laughs> ใช่มันมี Heartlocker <laughs>
เมื่อกี้ซาดาโกะเหรอ
ไม่ใช่ Sadako อะมันมี
ใช่ใช่
Dead Hard
อะ
ใช่ มันมี Dead Hard <laughs>
ไม่เมื่อกี้เรายังปั่นไม่เสร็จเลยพี่
มันมีเดทฮาร์ด
<laughs>
โอ๊ย ช่วยด้วย จุกไม่ได้แล้ว ช่วยด้วย จุกไม่ได้แล้ว มันตลกเกินไป
จุกก่อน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 
<laughs> มันตลกเกินไป จุกไม่ได้แล้ว มันตลกเกินไป <chuckles> ช่วยด้วย <chuckles>
เครื่องบ้านใหญ่สามเครื่องติดนะ
ผมปั่นบ้านใหญ่อยู่
มีมีแทงหลังอยู่แทงหลัง
ไอ้นี่สวิตช์คนตายสวิตช์คนตาย
จะเป็นคนตายจะเป็น
เออสวิตช์คน
ปลอดภัย
คนตาย
ตาย
ไม่แต่สวิตช์คนตายมันต้องโดนแขวนอยู่ไม่ใช่เหรอ
ไม่ใช่เมื่อกี้เมื่อกี้มันน่าสะกดติดพอดีเมื่อกี้ผมเห็นมันขึ้นอยู่
เหรอ
ใช่
กูละเกียดฆาตกรแบบนี้
เออถ้ามันไม่อยากให้เราเล่นดีๆเราก็จะเล่นอย่างนี้ใส่มันเลย
โอ้โอ้มันช็อตเลยลืมไป
ต้องรอดสักคนหนึ่งนะขอร้อง รอดสุดแล้วกันรอดหมด
ไอ้สัตว์ โอ้โหกูได้คอน
คุณโน้ตเอาไงดีคุณโน้ตจะทำไหม
เอาล่ะ
กูได้ลงคอนเทนต์ลงช็อตเลยนะถ้าเกิดกูแบบ
อ่าพร้อมกันพร้อมกันพร้อมกันเฮี้ยมาก
ได้ปะได้ปะ
เฮี้ยมากคุณโน้ต
โอเคผมเองผมพลาดเอง
เฮี้ยมากไม่ใช่ผมเมื่อกี้ผมก็พลาดผมก็พลาดไม่ไม่ไม่มันมาข้างหน้ามาข้างหน้ามาข้างหน้า
มันมาบ้านใหญ่พี่พี่ไม่ไม่ไม่มาบ้านใหญ่มาบ้านใหญ่มาบ้านใหญ่
เอ้ยมันกลับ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 ไปมันเอ้ยอยู่บ้านเล็กอยู่บ้านเล็กอยู่บ้านเล็กอ่ะมันกลับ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 
เอาดิเอาดิเอาดิ
แต่มันต้องช่วยคุณ
เลือกเลือกเลยว่าจะเลือกจะซ้ำจะซ้ำหรือจะให้เครื่องสองเครื่องเสร็จ
ซ้ำซ้
โอ
โอเค้
ยเฮี้ยมากซ้ำอีกแล้ว
อุ้ยมันตีไม่โดนมันตีไม่โดน
ำเออ ไปก่อน ปัดให้เสร็จเลย
อะไรพี่
ไปตามเราอยู่
มันเอาจริงว่ะมันเอาจริงว่ะ
ไปบ้านเล็กดีกว่าเอ้ยบ้านเล็กไม่ได้ว่ะ
มันใหญ่ได้พี่ผมบล็อกได้ผมล้มได้
อนุสาวรีย์ได้ไหม
เหรอที่ไหนดีอะ
มันใหญ่ก็ได้
เอ้ย
อุ้ยอะไรอะโดนอะไรอะ
อ๋อมันพ่นมันพ่นนั่นไงมันพ่นมันพ่น
อ๋อมันเข้าไปเอา skill มา
อ๋อพ่น
นั่นใช่ไหม
หายแล้ว
อืม
ติดไอ้ หลอน
พี่นกก็มาพี่นกก็มา
อ๋อนี่ไงมันเด้งเนี่ย มันชอบเด้งเนี่ยฮะ
พี่นกก็มาเร็ว
โอ้โหทันไหมล่ะ
เฮ้ยแล้วยังไงเฮ้ยแล้วมันเจอสองคนแล้วมันเจอสองคน
อุ้ยโอ้ย
โอ้ยชิบหายแล้ว
คันออกผมคันออกไปเลยไปเลย
คันออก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 เลยคันออกเลย คันออกเลยคันออกเลยคันออกเลย
อะไรอยู่แบบ
คันออกเลยคันออกเลยอุ้ยกูเจอ warp แกแล้วกูเจอ warp ปะดิแล้วกูเข้า warp ปะดิ
อือ
แล้วกูเข้า warp ปะดิแล้วกูออก warp ปะดิ
คันออกเลยคันออกเลย
มันตามปะ
เหมือนไม่ตามเหมือนไม่ตาม
กลับมากลับมาแขวนกลับมาแขวน อย่าอย่าให้กูออกก่อนให้กูออกก่อนให้กูออกก่อน้
โอ ย
ให้กูออกก่อน ออกสองไหมเอ้ยเฮ้ยอย่าเพิ่งอย่าเพิ่ง เอาเลยเอาเลยเพื่อเพื่อหลุดเพื่อหลุดเพื่อดิ้นหลุดเพื่อดิ้นหลุด เอ้ยไม่เอาเสาไกลดิเฮ้ยเกลียดวิ่ง
แต่คุณนกมีฮิวใช่ไหม
ใช่แต่ผมต้องออกไป
ไอซี
อืม
โอ้โห
แล้วมาเกิดอะไรเกิดอะไรตรง
อืม
เออแล้วเรามาจุ่มอะไรกันสี่คนวะเนี่ยตรงเนี้ย
ใกล้ขนาดเนี้ย เออ
อืม
นั่นน่ะสิ
แหมพี่ปั่นคนเดียว เอ๊ะเอานะปั่นตรงนู้น
อุ๊ยเกิดตรงนี้หมดเลย สี่ คน
ตรงนู้นน่าจะดีกว่า
ใช่ เฮ้ยกับขวานขวาน
มันหือฮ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 ือ
เฮ้ยเฮ้ยเฮ้ย
ละระบายละระบายละระบาย
อุ๊ยแล้วเจอกูเลย แล้วเจอกูเลยแล้วเจอกูเลย
อ้าว
เครื่องอยู่
แล้วเจอกูเลยแล้วเจอกูเลย
วิ่งไป
มันหือฮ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 ือเลยมันหือฮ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 ือเลย
อ่ะหน้าจอไปอยู่ตรงเครื่องเราไม่ได้ยินเสียงเครื่องปั่นไฟเลย
จริงพรี ใครปั่นอยู่ข้างบน
เฮ้ยหลุดปะเนี่ย
ใครปั่นอยู่ข้างบนมันตามอยู่มันตามอยู่มันตามขึ้นมาข้างบนมันแวะเครื่องมันแวะเครื่อง
มาปะ มันแวะเครื่องมันแวะไป น่าจะมาแล้วฝากปั่นด้วยครับ อยู่กับผมอยู่กับผมแทนแล้ว
อุ๊ย
อยู่กับผมแทนแล้วอยู่กับผมแทนแล้ว
ได้งั้นผมเสริมสร้างเจตนารมณ์สร้างเสริมลักษณะนิสัย
ไม่ได้เป็นสุดผมโอเค
ผมสร้างเสริมลักษณะนิสัยอยู่ตอนนี้
อยู่กับผมแทนแล้วอยู่กับผมแทนแล้ว
รถตีแคสจะเป็นโจ
ไอ้โดนแล้วโดนแล้วดูโดนแล้วดูโดนแล้วดูโดนแล้วครับ
ลักษณะนิสัย
ฝากเครื่องเดียวด้วยฝากเครื่องเดียวด้วย
กำลังสร้างเสริมลักษณะนิสัยอยู่ตอนนี้
มีคนมีคนปั่นให้อยู่
ได้มีคนปั่นให้อยู่ ผมปั่นให้อยู่ ตอนนี้ผมขออนุญาตไม่มีส่วนร่วม
เหมือนจะหลุดนะเหมือนจะหลุดนะ เหมือนจะหลุดนะ
อ้าวแล้วเหลือสามแล้วไง
เอ
แล้วเหลือสามแล้วไง
คนตรงนั้นน่ะคนตรงนั้นน่ะ
แล้วเปิดวาบเลยแล้วเปิดวาบเลย
ไอ้ไอ้นั่นน่ะใครวะ วันฮู้วันฮู้อ่ะ <laughs> จำชื่อไม่ได้
เฮ้ย
อะไรวะพูดพูด
เอาเจอคุณปุ้มเหรอเอาเจอคุณปุ้มเหร่อ
ใช
อะไรคือวันฮู้อะไรวะ
วันยองเลยวันยอง่เลย
ใช เฮ้ย โอ๊ย
แล้วโดนไปก้อน
วันยองเลยวันยองเลย
จะบอกให้วันฮู้มาช่วยปั่นไอ้คนที่เครื่องเสร็จอ่ะอย่าเพิ่งไปไหน <laughs> อยู่นี่ลงลงมาเลยอย่าเพิ่งไปไหนอยู่นี่
อะไรวะ อะไรวะ อ๋อ ได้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 
ทัน
ยืนเฝ้าวะน่ะ
เขาอยู่ตรงนู้น
เอ้ย มาว่ะ
มันยืนเฝ้าวะน่ะมันยืนเฝ้าวะมันยืนเฝ้าวะน่ะ เดินมาครับมันปาขวานโดนกูวะ
แล้วกูจะวิ่งเข้า
วอนยองเลย
ไอ้
แล้วกู
วอนยอง
เหี้ย
จะวิ่งกูจะวิ่งลงใต้ดินทำไม
ทำไมมันปาขวานโดนผมวะ
วอนยอง อ้าวอยู่ในห้องเหรอ
อยู่ในห้องสิ
อยู่ในห้อง
มันไปแล้วมันไปแล้วมันไปแล้ว
เฮ้ย
มันมา
ไปก่อนไหมไปก่อนนะไปก่อนไหมไปก่อนไหม
มันระมามันระมา
มันมา มันมา
ไปแล้ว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 
มันระมามันระมา มันระมา
มันละมามันละมามันละมา
มันระตามใครไม่รู้มันระตาม
อุ๊ยวิ่งไวมาก วิ่งตามมา
เจอนี่เจอนี่เจอนี่ อ้าวมันเอาคนนู้นว่ะ เอาเอาผมเอาผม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  ไอ้โดน <laughs> ว้าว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  วิ่งดึงมันวิ่งโดนได้ยังไง
<chuckles> ตื่นเต้นมาก
มันตื่นเต้ว
เฮ้ยโดนแล้วโดน <laughs> แล้วกูก็ยืนรอทำไมไม่รู้อ่ะ
เออพี่ยืนรอมาทำไมอ่ะ
เออ
ตอนนี้ป่ะพี่บอกดิสองนี้ป่ะสองนี้ป่ะ
ไม่ใช่ แขวน
ใครปั่นอยู่บนหัวผมอะ
เฮ้ย มาหาเราว่ะ เฮ้ย ไม่มาว่ะ ไม่มา
ยืนเฝ้าเหรอ
ยืนเฝ้ายืนเฝ้ายืนเฝ้า
ใช่เข้า แล้วก็วิ่งไปทางนู้น
แล้วก็วิ่งมา
มีอีกามีอีกา
มีอีก อีกจ้า
มันมากลับมาไหม?
อยู่กัน อยู่กันก่อนไหม
กลับมาไหมคุณ
เออเจ็บทุกคนนะมันไม่ไม่
ไม่มีไม่ใช่ห้องนี้จำผิดห้อง
ข้างข้างหน้าเนี้ยมีเครื่องหนึ่ง
แล้วห้องที่ผมปั่นไว้คือห้องไหนวะเนี่ย
อ๋องั้นคุณ
ไม่ใช่ห้องนี้
ตามเราเข้ามาข้างใน
ห้องนี้เหรอ ห้องนี้
ไม่ ๆ ๆ
อ๋อเต้ปั่นไปแล้ว
ใช่ใช่
ปั่นริมแมปเลยตอนนี้
นี่ผมเจอเครื่องนึงเนี่ยตรงเนี้ย
ผมรู้สึกว่าหูฟังผมมันแปลกๆทำไมมันได้ยินเสียงเครื่องปั่นไฟไม่ชัด
อ๋อเสียงผมเหรอ เอ้ยมันมามันมามันมา
ไม่มัน
มันระเจอมันระเจอ
มามันมา มันเราเจอมันเราเจอ
มันระเจอมันระเจอ
มันมามันมา
มันระตามมันระตามเต้มันระตามเต้
โอ้ยขอโทษ มันเอาเครื่องนี้เครื่องปั่นไฟมันเอาเครื่องปั่นไฟเครื่องปั่นไฟที่จะเสร็จ
มันระตามเต้
ไม่เจอไม่เจอหายแล้วหายตัว
มันน่าจะห่วงเครื่องนั้นมันไปกลางๆแมป อ่ะคุณรู้ปั่นเสร็จแล้วดิ
เฮ้ย ไอสัตว์เอ้ยไปเข้าทำพี่อะไรวะ
เฮ้ย ประตู ประตู
มึงเข้ามาทำไมอะกูแค่จะมาเอาควันเลยเฉยๆอ่ะ
ประตูนี้เปิดแล้วเหรอ
<chuckles> คุณอูฐคุณอูฐ
โอเค
ไอ้เหี้ยกูยังไม่ได้ไปจูกอะไรกับเขาเลยมึงมาทำกูทำไมวะเฮ้ยพี่พี่มันแขวนแล้วมันแขวนแล้วมันแขวนในวาร์ปมันแขวนในวาร์ป
คุณอูฐมาฮีลให้หน่อย แขวนในวาร์ปเหรอ?
ใช่ใช่อยู่นี่อยู่นี่พี่นกพี่นกหลังหลัง พี่นก
มาประตูนี้ได้เนาะ
โอเคโอเคผมเห็นละ
ข้างหลัง
แทงหลังไม่ได้พี่แทงหลังไม่ได้ <laughs> ไม่ได้เปิดเลยเปิดเลยผมมาแล้วผมมาแล้วผมผมพี่นกมาแล้ว
ไปเลยไปเลย
go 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 go
ขอเตะขอเตะก่อน
น้องล้มเลยนะตรงเนี้ย
ไม่ล้มพี่ <laughs>
เฮ้ย <chuckles>
ไม่ล้มไม่ล้มผมไม่ล้มไม่ล้ม
<coughs> สรุปว่าสรุปว่ามี
<chuckles> <chuckles>
สวยสวยสวย